สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ ห้าทับห้า และก็ ห้าทับหก นะครับ นักเรียนสายภาษา นักเรียนสายภาษาทุกคนจะต้องเรียนวิชาภาษาและวัฒนธรรมไทยยวน ซึ่งเป็นวิชาเพิ่มเติมในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย รหัสวิชา ท สามสองสองศูนย์สาม คุณครูผู้สอนนะครับ คุณครูธีรเดชว่องงามอนันต์ คุณครูฟู่ยวนได้นิดหน่อย เพราะว่าเกิดอยู่บ้านยวนนะครับ ก็เลยได้สอนพวกเรา โครงสร้างรายวิชาภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ สี่สิบ ชั่วโมงต่อภาคต่อภาคเรียน สัดส่วนคะแนน แปดสิบ ยี่สิบ นะครับครูตั้งหน่วยการเรียนรู้ไว้ สี่ หน่วย มาดูเลยนะครับ หน่วยที่หนึ่ง ภาษาถิ่นไทยยวน ผลการเรียนรู้นะครับ วิชาเพิ่มเติมจะใช้คำว่าผลการเรียนรู้ ส่วนวิชาพื้นฐานจะใช้คำว่าตัวชี้วัดนะครับ ผลการเรียนรู้ของหน่วยที่หนึ่งก็คืออธิบายความหมายบอกลักษณะของภาษาถิ่นไทยยวน ภาษาถิ่นไทยยวนมีภาษาเขียนก็คือภาษาล้านนานั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะได้ชมคลิปวิดีโอการเขียนการสอนเขียนภาษาล้านนา แล้วก็เราก็มาฝึกเขียนมาเรียนรู้พยัญชนะสระ แล้วก็ตัวเลขแล้วนักเรียนก็เขียนเป็นคำเป็นคำแล้วก็เป็นประโยคเป็นประโยค คุณครูจะให้เขียนง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเครียดมาก ก็คือจะเป็นประวัติของตัวเอง ชื่อของตัวเองนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง เราได้เรียนรู้กัน หน่วยที่สอง สื่อสารไทยยวนนะครับ อันนี้พูดภาษาพูดภาษาไทยยวน พูดสื่อสารกัน เราก็จะต้องฝึกพูดภาษาไทยยวนที่มีอยู่ใช้มีใช้ในปัจจุบัน คนไทยยวนในสีคิ้วเรามีอยู่หลายหมู่บ้าน เช่น บ้านเหนือ บ้านใต้ บ้านใต้ บ้านกลาง บ้านโนนกลุ่มเหนือ โนนกลุ่มใต้ บ้านโนนแต้ บ้านโนนนา ยังมีคน คนไทยยวนอาศัยอยู่นะครับ ยกตัวอย่างคำภาษายวนที่ครูพูดได้เนาะ เป็นจะได้พ่อง เฮ็ดอีหยังอยู่ อีหยังก็ ไปทางใด อีป้อ อีแม่ เฮ็ดหา เฮ็ดนา เฮ็ดให้ นะครับ เดี๋ยวลองมาลองฝึกพูดกันนะครับ หน่วยที่สาม เรียนรู้ถิ่นฐานนะครับ บอกหลักการตั้งนามสกุลของคนไทยยวน นักเรียนรู้ไหมว่าคนไทยยวนของเรานามสกุลลงท้ายด้วยอะไรนะครับ นักเรียนโรงเรียนเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงท้ายด้วยนามสกุลว่าจันทึกนะครับ แล้วก็เรียนรู้บุคคลสำคัญและสถานที่สำคัญในท้องถิ่นของเรา คุณครูก็จะให้ใช้คำขวัญของอำเภอสีคิ้วก็คือนครจันทึก จารึกภาพ สี่พัน ปี สีเขี้ยวต้นตำนาน คู่บ้านลำตะคองนะครับ จะมีบุคคลสำคัญและก็สถานที่ของอำเภอสีคิ้วเรา หน่วยที่สี่ รากเหง้าวัฒนธรรม อันนี้นักเรียนต้องไปศึกษาไปค้นคว้านะครับ ก็คือการเขียนรายงานการศึกษาวัฒนธรรม วัฒนธรรมประเพณีของคนไทยยวนมีมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปค้นหากันนะครับ ประเพณีครูจะยกตัวอย่างเช่นประเพณีลำเดือนห้า ลำแคนเดือนห้า นักเรียนเคยได้ยินไหมครับ ประเพณีตานก๋วยสลาก การเวียนขันแก้ว การเลี้ยงพ่อพญาสีเขี้ยว อันนี้นะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอสีคิ้วของเรา หน่วยที่ห้า วิเคราะห์เผยแพร่วรรณกรรมท้องถิ่นนะครับนักเรียนอาจจะนะครับโควิดอาจจะหายไปละนะครับท้ายๆเทอมท้ายๆเทอมเราก็ไปศึกษาไปสอบถามคนไทยยวนเขามีนิทานที่เล่าสืบๆต่อกันมามีเรื่องนิทานเรื่องอะไร มีตำนานตำนานนี้นักเรียนเคยได้ยินตำนานพ่อพญาสีเขี้ยว ตำนานบ้านจันทึกนะครับ คนไทยยวนเขาใช้เพลงกล่อมเด็กเป็นยังไงนะเพลงพื้นบ้านเขามีไหมมีปริศนาคำทายไหม อันนี้นักเรียนออกมานำเสนอเป็นหนังสือเล่มเล็ก หรือว่านักเรียนจะใช้เทคโนโลยีในการนำเสนอก็ก็ได้นะครับ คะแนนประเมินผลรายภาค คะแนนความรู้ ยี่สิบ คะแนน เกิดจากอะไร เกิดจากการทดสอบแล้วก็ผลงาน ผลงานของนักเรียน คะแนนทักษะกระบวนการ ยี่สิบ คะแนน จากผลงานและก็กิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็การทดสอบปลายภาคเรียน ยี่สิบ คะแนนนะครับ คราวนี้เราจะเรียนรู้กันยังไงช่วงนี้เราไม่ได้มาเรียนนะครับ เราจะเรียนรู้ผ่าน Google Classroom แล้วเราก็จะสื่อสารกันในกลุ่มไลน์ห้องของเรานะครับ แล้วก็คุณครูก็จะนักเรียนศึกษาเพิ่มเติมจากตารางเรียนในเว็บไซต์ของโรงเรียนอีกทางหนึ่งนะครับมาชั่วโมงที่สองเราจะเริ่มเรียนเลยนะ พยัญชนะและสระไทยยวน นักเรียนทุกคนพร้อมที่จะเรียนเนาะ นักเรียนเตรียมสมุดหนึ่งเล่มนะครับ งานทุกอย่างจะต้องทำในลงในสมุด แล้วก็ถ่ายรูปแนบไฟล์ส่งมาใน Google Classroom ง่ายๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีสมุดหนึ่งเล่ม แล้วเปิดภาคเรียนถ้าได้มาโรงเรียนเมื่อไหร่ ถือสมุดเล่มนั้นมาส่งครูนะครับเจอกันวันที่ สิบแปด นะครับ วันที่ สิบแปด เปิดเทอมแล้วพร้อมเรียนหรือยัง คิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมเรียนแล้วนะครับ